สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ สวนหนึ่งร้อยไร่นะ อยู่ที่โคราช
ราชภัฏโคราช
มันเป็นของราชภัฏโคราชนะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ในราชภัฏโคราชนะมันอยู่ข้างสวนสัตว์ ผมจะบอกว่า ไอ้อะไรนะหมุดที่ปักมาใน
หมุด
Google Maps มันผิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะแก้ให้นะเราเราเราจะใส่พิกัดให้ เขาไปใส่ใน Google Maps ได้เลย นี่นะฮะนี่
อืม
หนึ่งร้อยไร่
หนึ่งร้อยไร่
เอ้ยเราต้องไปซื้อบัตรก่อนหรือเปล่าอ๋อนี่
ใช่ซื้อบัตรคนละยี่สิบบาทตรงทางเข้านะคะ จริงๆมันใกล้จะปิดแล้วนะทุกคนเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าแดดอ่อนพอดี
ดีมากดีมาก
ก็คือดีดีมาก เราขับรถหลงกันอยู่เป็นชั่วโมง
อ๋อถ้าเป็นครูเหมาจ่ายได้ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อืม สองคนค่ะ
ปกติเปิดเดือนไหนครับนี่
เปิดจะเราจะเปิดเหมือนงานประจำปีอ่ะห้าธันวาถึงจริง ๆ แล้วจะห้าธันวาถึงห้ามกราแต่ปีเนี้ยเราเลื่อนมาเป็นห้าธันวาถึงเจ็ดมกรา
ห้าธันวาถึงเจ็ดมกรานะฮะ
หมวกเท่ไหมใส่หมวกซื้อหมวกด้วย
ใช่ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่วัน
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือมีเวลา
ซื้อหมวกด้วยดีไหม
เวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆค่ะ
นิด
หนึ่งเดือนนิดๆปะปีเขาซื้อหมวกด้วยดีกว่า
ๆ time limit
ตาม limit ใช่ แต่ว่าถ้าหลังจากปิดไร่ ถ้าดอกไม้ยังไม่โรยก็มาได้เรื่อยๆเราก็จะไม่ได้เก็บเงินแล้ว
ซื้อหมวกดีกว่า
ก็จะอยู่ในช่วงที่รอเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะเก็บเมล็ด
อ๋อ อ๋อ
นี่ค่ะ
พันธุ์เสร็จเราก็ไถกลบแล้วเราก็ปลูกพืชหมุนเวียนไปตามตามอ่า แผนงานของเราปกติ
โหมาฟรีก็ได้เนาะ
มาฟรีได้เราช่วงวันเด็กยังยังได้อยู่นะ
อืม
อ๋อได
<laughs>
้
ได้ได้ค่ะเก็บบัตรไว้นะคะ
<laughs>
ซื้อวันละหนึ่งครั้งเข้าออกได้ทั้งวัน
โอ
อ๋
้
แต่มาเย็นแล้วเวลาอาจจะมีน้อยหน่อย
อ
แต่ไม่เป็นไรค่ะกลางวันไม่ได้เที่ยวหรอกร้อน
<laughs> จริงค่ะตอน
อืม
เพราะเราไม่มีหน้าหนาว
นี้แหละ <laughs>
<laughs>
ตอนนี้แหละอากาศกำลังดีเลยค่ะ
ใช่ใช่แสงกำลังสวยค่ะทานตะวันอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยู่ด้านหลังคอสมอสสีชมพูค่ะบานแล้ว
อืม
ชิงเข้าได้แล้วเรียบร้อย เขาได้หมวกหนึ่งใบนะคะเพราะว่าร้อน
อืม
<laughs> ไม่รู้จะกันแดดได้ไหมแบบนี้อืมดอกทานตะวันไปดูดอกทานตะวันกัน
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องเดินเหมือนในนั่นด้วยนะเขาค้ออะไม่ต้องเดินขึ้นเขา
ทำไมอ่ะ
<laughs> ลง
ใช่เพราะว่ามันเป็นที่ราบแต่อากาศก็เย็นสบายนะตอนเนี้ยไม่ร้อนมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเย็นแล้วอะเนาะสี่โมงเย็นนะแนะนำทุกคนมาตอนช่วงสี่โมงเย็นนะคะก็อากาศกำลังดีเลย
ใช่ จริงๆต
ไม่ร้อนมาก
จริงๆตอนนี้ก็สามสิบองศาอยู่นะ
เหรอ
แต่ก็ไม่ร้อนนะอ๋อมีที่ให้หลบร้อนนี่ไงเต็นท์
หมวกเขาน่ารักไหม
เออซื้อมาหรือ
ซื้อมาสามสิบบาทเอง
สามสิบบาทแล้วนี่โอ้
ถูกจัง
ทุกอย่างนี่ถูกไปหมด
ถูกมา
ค่าเข้ายี่สิบบาท ค่าหมวกอีกแค่ยี่สิบบาทไม่
ยี่สิบสามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
ถูกมากถูกมาก ผมไม่ใส่หรอก ดูเมียดีกว่า
ดอกทานตะวัน
ไปดู ไปดูฝั่งโน้นปะ ต้องบอกให้เมียรีบเดินนะจะได้ทำทำคลิปให้เสร็จแล้วได้ถ่ายรูป
สวยอ่ะดอกทานตะวันอ่ะว้าย อืมพ่อหนุ่ม
เราไปเขาค้อเท่าไหร่นะ หกสิบป่ะ
คนละหกสิบ มานี่ดีกว่าอีกเขาอ่ะ
แต่เขาค้อมันดีไงได้ออกกำลังกาย
มันขึ้นเขาอะเดี๋ยวนั้นนะ <laughs> โอ้ยสวยอ่ะ เว้ยอันนี้ดอกดอกอะไรนะคอสโมเหรอ
อืม ดอก
เขาเรียกดอกอะไรนะคอสโมป่ะ
คอสโมอะไรสักอย่าง
อยู่ด้านหลัง
เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่
โอ้ยนู่นดอกทานตะวันอยู่ข้างหลังนั่นนะ
โอ้ทานตะวันนะเห็นไหมฮะ
โอ้ยเขาถ่ายคลิปอยู่ เราไปเดินช่องนู้น
เสียดายที่เขาเปิดถึงแค่ห้าโมงเย็นนะฮะ
ใช่ใกล้ละ
ก็ น่าจะมีแบบน่าจะเปิดตอนกลางคืนด้วยเนาะแล้วแบบเปิดไฟอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะ จริง
คนจะได้แบบมาเที่ยวเยอะๆขึ้น
คงจะแบบสวยมากอะถ้าเปิดไฟ
อืม
ดอกไม้ก็สวยอยู่แล้วไง อืม ดอกทานตะวันเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหม อุ้ย เราอย่าไปสัมผัสมันเยอะเพราะว่ามันเขาอาจจะฉีดยาไง
เออ
ให้เราอยู่ไกลๆดูไกล
ทานตะวันชูคอ
ๆ อืมตรงไหนสวยอะดอกทานตะวันตรงไหนสวย
สวยทุกที่
อืม อืม
โอ้ยมันหลายสีมากเลย
อืม
เขา ปลูกแบบหลายสีสลับกัน
อืม อืมปลูกแบบหลายสีสลับกัน อืม จะกลับกันแล้ว <laughs> ตอนนี้แต่ว่าก่อนกลับปะพี่บอกว่าอยากกินชาเขียวไอติมไอติมชาเขียว
อืมนี่ไงเป็นร้านไอติม
อยู่ตรงนู้น ชาเขียว สิบบาท
สามสิบบาทขอบคุณครับ
โอ้ได้มาแล้ว <laughs> มามาชิมกันเถอะ อืม
เนี่ย
อืม อืมหอมชาเขียว อืมอร่อย